สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่ละไมอยู่บาร์ชั้นห้าของโรงแรมนะคะ นี่จะมารีวิว ค่าใช้จ่ายหนึ่งอาทิตย์ ที่มาเที่ยวที่สปาเนี่ยมา Mallorca Spain แม่ละไมมาที่ พัลพัลมา Mallorca เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะคะ สิริรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมด <laughs> ของแม่ละไม all inclusive นะคะ all inclusive ทั้งหมดมัน พันสามยี่สิบห้ายูโร รวมทั้ง all inclusive รวมทั้งค่ารถไฟ ค่าตั๋วเครื่องบิน แล้วก็ คนมารับมาส่งที่โรงแรมด้วย รวมหมดเลย ในโรงแรมจะกินอาหารจะดื่มเบียร์อะไรได้หมดจ้ะ all inclusive ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้ามาเที่ยวคนเดียวอ่ะ โรงแรมก็สวย สะอาดสะอ้าน อาหารก็ดี บริการก็เยี่ยม มาเด้อ ใครสนใจจะมาเที่ยวก็ เนี่ย เดี๋ยวแม่ละไมให้ดูวิวรอบๆ มาเด้อค่ะ นี่คือวิวโรงแรม เมื่อเรามองเห็นวิวสวยๆแล้วเราอยากให้ เพื่อนๆเห็นเหมือนเราว่ามันสวยแค่ไหน ถ่ายให้ดูนะคะ มองด้วยตาเปล่าสวยมากเลย ท้องฟ้าสดใส อันเนี้ย หลังจากพายุเข้า งาม งาม งาม